กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการครับ เอาเอามาตรา ร้อยสิบสอง มาตั้งข้อหาพวกผม ขอให้เขาได้รู้ว่า ศักดินา แม้ว่าคุณจะเอากฎหมายอะไรมานั่นไม่ได้ทำให้เรากลัวเพราะวันนี้เราได้ข้ามเส้นผ่านข้ามผ่านเส้นแห่งความกลัวไม่มีใครกลัวศักดินาความกลัวนี้จะกลายเป็นความโกรธความเกลียดชังความเกลียดชังต่อเศษซากที่เป็นปรสิตกัดกินสังคมไทย ในเมื่อเผด็จการใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ต้องการให้เรากลัวต้องการให้เราหยุดพูดสถานเรื่องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์วันนี้เรามายืนยันว่าเราจะกล้าพูดถึงเรื่องนี้ มามานี่ไอคนไหนที่บอกให้กลับมาใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มาฟังผมสันติบาลตำรวจมาตราต่างๆอัดคลิปแล้วบอกเอาไปบอกเขาด้วยวันนี้ผมจะพูดเรื่องงบประมาณสถาบันกษัตริย์ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพ ในสากลโลกนี้ก็ไม่ใช่ว่ามีประเทศไทยประเทศเดียวที่มีที่มีกษัตริย์ปกครอง เพียงแต่ว่า ในประเทศอื่นๆอีกหลายประเทศ กษัตริย์ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษสวีเดนเนเธอร์แลนด์ญี่ปุ่นต่างๆนานาก็ดี กษัตริย์เขารู้จักวางตัวเองให้เป็นให้เป็นที่ส่งเสริมและเป็นผู้พิทักษ์ประชาธิปไตยไม่ใช่เป็นภาระของประชาชนเช่นทุกวันนี้ เดี๋ยวก็จะมีคนถามอีกว่าผมไปใส่ร้ายเป็นภาระยังไง มานี่ผมจะบอกให้สุดอันดับห้าของโลก ทราบหรือไม่ครับว่าประเทศของเขาจัดสรรเงินให้กษัตริย์ไปใช้เท่าไหร่ ผมตอบเลยนะ ในขณะที่ จี ดี พี เขาเป็นอันดับห้ารวยกว่าประเทศเราไม่รู้กี่เท่า เขาให้เงินกับสถาบันกษัตริย์ เพียงปีละประมาณ สามพัน ล้านบาทเทียบกับไทยเรา สามหมื่น ล้านบาท กษัตริย์ประเทศสวีเดน ซึ่งสวีเดน เป็นประเทศ ที่ทราบกันดีทั่วโลกว่าเป็นประเทศ ที่มีรัฐสวัสดิการดีที่สุดในโลก รัฐบาลดูแลประชาชนไม่ว่าจะเกิดแก่เจ็บไข้ได้ป่วยร่ำเรียนเดินทางต่างๆนานารัฐบาลดูแลไม่ให้มีใครเดือดร้อนเป็นประเทศที่มีความสุขที่สุด เขาให้เงินสถาบันกษัตริย์เท่าไหร่รู้ไหมครับ ในขณะที่ประเทศเขาอยู่ดีกินดีกันทั้งบ้านทั้งเมือง เขาให้มาแค่ สองร้อยสี่สิบสองล้านบาทเท่านั้นเอง ในขณะที่ตัดภาพ ตัดภาพ มาดูประเทศสารขันอันเป็นที่รักยิ่งของเรา ในขณะที่พี่น้องประชาชนราษฎรทั่วล่ายากจนข้นแค้น ขายข้าวก็ไม่ได้ราคาจะกรีดยางพาราก็ยางราคาตก จะไปรับจ้างเขาก็ตกงานไม่มีงานทำ แต่ในขณะที่ราษฎรยังเดือดร้อนทั่วหน้ายังมีอีกหลายบ้านที่ยังต้องคิดที่ยังต้องคิดว่าตื่นเช้ามาวันนี้ฉันจะไปเอาเงินมาจากไหนมากิน แต่มีคนเพียงครอบครัวเดียวได้เงินไปร่วมกันถึง สามหมื่น กว่าล้านบาทผมจะอ่านตัวเลขให้ฟังปีนี้ได้ไป สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทจากภาษีประชาชนที่กำลังหิวโหย ปีนี้ สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทมากขึ้นเรื่อยๆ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 ทั้งหมดนี้ก็เพราะประยุทธ์มันเอาเงินประเคนเจ้าแต่มันปล้นไพร่อย่างพวกเราไป พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ ปีนี้ตั้งแต่พลเอกประยุทธ์หกปีที่พลเอกประยุทธ์มาบริหารประเทศ ปีนี้ทราบกันดีในวงธุรกิจและวงการเงินวงธนาคารต่างๆว่าเป็นปีที่เศรษฐกิจย่ำแย่ที่สุดในรอบหกปีที่ผ่านมา จี ดี พี ประเทศไทยตอนนี้อยู่คาดการณ์กันว่าเมื่อจบสิ้นปีเดือนหน้าจะติดลบ สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเท่ากับคนไทยเราจะจนลงอย่างมหาศาลนี่มันวิกฤตยิ่งกว่าต้มยำกุ้ง แต่ในขณะที่ จี ดี พี ติดลบติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมขออนุญาตใช้เวทีนี้ตั้งคำถามว่าทำไมนับตั้งแต่ หกหนึ่ง หรือ หกสี่ ขึ้นมา จี ดี พี เราตกลง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่งบสถาบันกษัตริย์มันขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เรายากจนคนแค้นอดอยากปากหมอง คนเพียงครอบครัวเดียวเขารวยถึงครึ่งเขารวยเพิ่มขึ้นถึงครึ่งหนึ่งจากที่เขาปล้นคนประชาก็ปล้นประชาชนไปมากอยู่แล้วผมสงสัยเหลือเกิน ใครที่สงสัยเหมือนกับผมส่งเสียงโห่ร้องเสียดังๆ เอาเฉพาะงบประมาณอันเนื่องมาจากภาษีประชาชนที่ประเคนให้กับคนครอบครัวนี้ เพียงแค่ปีนี้ปีเดียว สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านเนี่ย ผมจะชี้ชวนให้คิดตามนี่มันกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณทั้งหมด นั่นเท่ากับว่า ภาษีประชาชน สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเอาไปใช้ปนเปื้อภาษีประชาชน เจ็ดสิบ ล้านคนนั้นต้องเอาไปใช้ปนเปื้อคนเพียงคนเดียวถึงมากถึง สิบเปอร์เซ็นต์ และในจำนวนนั้นมากกว่างบประมาณทั้งกระทรวงของบางกระทรวงซะอีก งบนี้ เรียกกันว่าเป็นงบเทิดทูนงบเทิดทูนสถาบันกษัตริย์งบนี้มากกว่างบประมาณที่รัฐบาลจ่ายให้กับการพัฒนาประเทศ มากกว่างบประมาณของกระทรวงพลังงาน มากกว่างบประมาณกระทรวงพาณิชย์มากกว่างบประมาณกระทรวงการต่างประเทศ ดังนั้นต่อไปนี้จะถามว่าทำไมน้ำมันไทยทำไมน้ำมันไทยพลังงานไทยมันไม่พัฒนา ก็ชี้ได้เลยชี้ไปทางวังทวีวัฒนา ถ้าถามกระทรวงพาณิชย์ ถ้าถามว่าทำไมปีนี้ค้าขายไม่ค่อยดีทำไมรัฐบาลไม่รู้จักเอางบประมาณไปอุดหนุนการค้าขายก็ให้หันหลังและชี้ไปที่วังทวีวัฒนา และจะถามว่าทำไมกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับต่างประเทศมันมีปัญหา ทำไมเราทำไมประเทศที่เขาอารยะแล้วเขาเจริญแล้วเขาไม่ยอมรับประเทศไทย ส่วนหนึ่งพี่น้องก็ต้องหันหลังไปแล้วชี้ไปที่วังทวีวัฒนาเช่นกัน พี่น้องคิดดูสิครับ สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านบาทเนี่ย มันจะเป็นอย่างไร ถ้ามันกลายเป็นสวัสดิการของประชาชน ถ้ามันกลายเป็นกความเจริญก้าวหน้าถ้ามันกลายเป็นของที่มีประโยชน์ที่ทุกคนเจ็ดสิบกว่าล้านคนทั้งประเทศสามารถใช้ได้ร่วมกัน เพื่อนของผมทีมงานของผมก็ได้คำนวณมาเล่นๆ ตอนนี้ที่จังหวัดขอนแก่น กำลังมีโครงการที่จะสร้างรถไฟฟ้า ทราบหรือไม่ว่า งบประมาณที่ใช่งบประมาณที่ให้คนคนเดียวไปเลี้ยงดูครอบครัวซึ่งก็มีภรรยาไม่รู้กี่คนเนี่ย เพียงแค่งดเว้นเงินปนเปื้อฮาเร็มส่วนตัว ไปแค่ปีเดียว สามารถสร้างรถไฟฟ้าที่ว่าได้เนี่ยยี่สิบหกกิโล เงินที่จ่าย เงินที่จ่ายให้กับความสุขส่วนตัวที่ประชาชนไม่ได้ประโยชน์ สามารถมาสร้างสถานีรถไฟฟ้าให้เป็นขนส่งสาธารณะนำพาความเจริญให้คนขอนแก่น ได้ยี่สิบเอ็ดสถานี จะต้องมี ลองคิดดูเถิดว่า ในระหว่างที่รัฐบาล นำเงินไปให้พระมหากษัตริย์ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยและใช้ไปในทางงานหน้าขายหน้าประชาชีนั้น มีเด็กนักเรียนกี่คน ที่จริงๆแล้วควรจะได้รับทุนการศึกษาจากเงินก้อนนี้แล้วไม่ได้เพราะต้องเอาเงินไปปนเปื้อ มีคนไข้กี่คนผู้เฒ่าผู้แก่กี่คน ที่ไม่สามารถที่จะเข้าโรงพยาบาลได้เพราะงบไม่พอ งบไม่พอสำงบไม่พอสำหรับสำหรับการดูแลสาธารณสุขเพราะเอาไปปนเปื้อกษัตริย์ งบคนพิการ งบคนชรา ผมตั้งคำถาม ทำไม กับเด็ก สตรีคนชรา ทำไมกับคนพิการทำไมกับประชาชน คุณถึงไม่สามารถจ่ายให้เขามีชีวิตดีกว่านี้ได้ แต่ทำไมคุณถึงจ่ายให้คนคนเดียว ไปเลี้ยงไต้ คำถามนี้เป็นคำถามที่พวกเราทุกคนต้องมาช่วยกันตอบ เพราะสิ่งที่เราพูดทั้งหมด สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดไม่ใช่แค่เรื่องของตัวผม ไม่ใช่แค่เรื่องของพี่น้องที่มาชุมนุมอยู่ที่นี่ แต่เป็นเรื่องของประชาชนทุกคน มันคืออนาคตโอกาสชีวิตปากท้องและความฝันของทุกคน รวมถึงของกลุ่มคนเสื้อเหลืองด้วย ไม่มีแม้กระทั่งงบประมาณ จะหารถดีๆมาขนคุณมาชุมนุมต้องเรื่องรถขยะมาแต่คนที่คุณกำลังปกป้องเนี่ยใช้ชีวิตสบาย พี่น้องที่เคารพครับ อีกประเด็นหนึ่งที่ผมจะต้องพูดถึงกล่าวถึง ไม่ยาวมากนักแต่เป็นเรื่องสำคัญ เกี่ยวเนื่องด้วยทรัพย์สิน ส่วนกษัตริย์ ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ทุกวันนี้ครับพี่น้อง ในอดีตที่ผ่านมา เราจะมีสำนักที่เรียกว่าสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ถึงแม้จะชื่อว่าส่วนพระมหากษัตริย์แต่กรรมสิทธิ์เป็นของประชาชน อันนี้ผมไม่ได้พูดของผมเองนะในกฎหมายฉบับเก่ามันเขียนไว้อย่างนั้นจริงๆนั่นคือ ทรัพย์สินทั้งหลายนั้น ถึงแม้ว่ากษัตริย์จะเป็นผู้ใช้ แต่ตัวกษัตริย์ตัวบุคคลที่มาดำรงตำแหน่งกษัตริย์ไม่ได้เป็นเจ้าของนั่นคือใครจะขึ้นมาเป็นกษัตริย์ คนนั้นก็เป็นเจ้าของตามตำแหน่งเมื่อพ้นจากตำแหน่งไปแล้วก็ต้องคืน ถ้าเทียบกันง่ายๆ ก็เหมือนเจ้าอาวาสวัดนะครับผมทนายอานนท์ได้เคยกล่าวไว้ เจ้าอาวาสวัดมาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าของวัดแต่เจ้าอาวาสวัด เป็นเจ้าของวัดหรือไม่ เจ้าอาวาสเป็นเจ้าของโฉนดที่ดินหรือเปล่า แต่ทุกวันนี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดรัฐบาลประยุทธ์ที่เป็นรัฐบาลสำนักรับใช้ ได้ออกกฎหมายมาหนึ่งตัว บอกว่าต่อไปนี้ทรัพย์สินทั้งหลาย ที่เคยเป็นของส่วนพระมหากษัตริย์เป็นของสถาบันต่อไปนี้ไม่ใช่ของสถาบันแต่เป็นของตัวบุคคล เวลาเราพูดคำว่าสถาบันกษัตริย์หรือราชบัลลังก์นั้น เขาไม่ได้พูดถึงตัวคนที่มานั่งบนบัลลังก์แต่เขาพูดถึงประชาชนที่ค้ำบัลลังก์ไว้อยู่ แต่ทุกวันนี้ ทรัพย์สินมันโอนจากบัลลังก์มาถึงตัวบุคคลถ้าพูดง่ายๆต่อไปนี้ทรัพย์สินทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นวัดพระแก้ว วังทวีวัฒนาสนามหลวงต่างๆนานาจากเดิมทีที่เป็นของตัวสถาบันตอนนี้กลายเป็นของวชิราลงกรณ์เพียงผู้เดียว แล้วผมถามผมถามกลับไปที่การเปรียบเทียบเรื่องของเจ้าอาวาส ผมถามสักทีหนึ่งเถอะ เจ้าอาวาสเขามาปกครองวัด แต่เขาไม่ได้เป็นเจ้าของวัด แต่การที่โอนแบบนี้ก็เหมือนโอนชื่อโฉนดที่ดินให้เป็นเจ้าของเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสจะเอาวัดเอาช่อฟ้าใบละกาหางหงไปขายเมื่อไหร่ก็ได้ ถามว่าเป็นเรื่องที่ยอมรับกันได้หรือไม่ หรือผมเปลี่ยนก็ได้ผมเปลี่ยนตัวอย่างก็ได้เผื่อคนเสื้อเหลืองเขาจะฟังและเข้าใจมากขึ้นอันนี้มันอาจจะแสลงหูไปหน่อย สมมุติ อ่ะไม่สมมุติอ่ะบ้านพักประจำตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีคือบ้านพิษณุโลก กับทำเนียบรัฐบาล อ่ะผมไม่พูดถึงประยุทธ์ก็ได้เดี๋ยวมันชื่อเดี๋ยวชื่อนี้มันแสลงหูเขา คนที่คุณเคยอ้างว่าเกลียดชังนักหนาสมมติวันหนึ่งนายกทักษิณขึ้นมาเป็นนายก แล้วบอกว่าเนี่ยต่อไปนี้ให้โอนทำเนียบรัฐบาลเป็นกรรมสิทธิ์ของนายทักษิณชินวัตรแล้วจะเอาไปขายคุณยอมได้ไหม อ่ะถ้าคุณคิดว่าคุณยอมทักษิณไม่ได้ทำไมคุณยอมวชิราลงกรณ์ได้อ่ะ นี่ผมถามคนเสื้อเหลืองนะฮะพี่น้องคนไหนพี่น้องคนไหนที่ฟังตรงนี้แล้วคิดตามแล้วแล้วคิดตามแล้วคิดทันส่งเสียงปรบมือหน่อยครับปรบมือเรียกสติคนเสื้อเหลือง ดังนั้น หยุด หยุดการใส่ร้ายป้ายสี เราไม่ได้มาจวบจ้าบ เราไม่ได้มาจวบจ้าบเราไม่ได้มาชังชาติ แต่เรามาทวงสมบัติชาติคืนประชาชน แทนที่เราแทนที่จะมาตั้งคำถามกับเราเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องเล็กๆทั้งนั้นไม่ใช่สาระสำคัญ มาถามก่อน การโกงชาติ การโกงชาติการปล้นชาติลักษณะนี้ผมถามเอาของหลวงสนามหลวงวัดพระแก้วพระแก้วมรกต เอาพวกของของเหล่านี้เอาสิ่งของเหล่านี้ที่เป็นทรัพย์สินแผ่นดินไปเป็นไปเป็นทรัพย์สินส่วนตัวอย่างนี้เรียกโกงชาติได้หรือเปล่าครับผม อย่างนี้เรียกปล้นชาติได้ไหมครับ ดังนั้นวันที่ยี่สิบห้านี้วันที่ยี่สิบห้าที่จะถึงนี้ไปทวงสมบัติชาติด้วยกันที่ต้นตอปัญหาที่คลังเก็บที่คลังเก็บทรัพย์สมบัติมันใหญ่ที่สุดที่สำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ไปกับผมไหมครับผม เขาต้องการ ที่จะสร้างเงื่อนไข ที่จะสร้างเงื่อนไข ให้มีให้ทหารออกมาใช้ความรุนแรง เขากำลัง เขากำลังหาข้ออ้างในการเข็นรถถังออกมายึดอำนาจ ซึ่งเราทุกคนรู้เท่าทันเรื่องนี้เราจึงระมัดระวังและเราจึงยึดหลักการสันติวิธีมาตลอด ตอนนี้เผด็จการอดทนอดทนอดทนทนไม่ไหว พลเอกอภิรัชต์องคงสมพงษ์ ไอแดงลูกพ่อไม่รัก ซึ่งตอนนี้โดนเรียกเข้าวัง ไปทำงานเป็นรองราชเลขาธิการ ตอนนี้ได้ข่าวว่ากำลังวิ่งเต้นกันสนุกสนานหาพวกชวนทำรัฐประหารอีกแล้วครับพี่น้องมันเตรียมตัวแล้ว ถ้าเผด็จการมันหน้าด้านสุดๆมันหน้าด้านสุดๆแล้วมันทำรัฐประหารขึ้นมาจริงๆออกมาต่อสู้ด้วยทุกวิถีทาง ออกมาให้เต็มท้องถนน ออกมาให้ทุกสี่แยกทุกอำเภอทุกจังหวัดทุกตำบลทุกหมู่บ้าน